สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ว่างหนึ่งวันนะคะ เป็นวันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะคะ ตอนตอนนี้จะสี่โมงแล้วนะคะ วันนี้อยู่เซ็นทรัลนะคะ วันนี้คนอื่นเขาไปงาน แต่ว่าหนูไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าหนูอยู่เซตเด็กนะคะ เพราะว่าเข้าผับไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไป วันนี้นะคะว่างก็เลยมาเบิ่งนาฬิกาให้พ่อค่ะ พ่อนะแล้วจ่มมาแบบอยากได้นาฬิกาเสียงสีแบบถ้าซื้ออันละร้อยกว่าบาทอยู่ตลาดนั้นเองใช่ไหม แล้วแล้วเราก็บาทแบบโดนน้ำมันก็พังหรือว่าบางทีมันก็แบบมันก็แบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ พ่อแบบว่าลูกมีเงินอะไรเงี้ยก็เลยอยากได้นาฬิกาก็เลยกระจมมาประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็บอกว่าอยากได้นาฬิกากันเขากับมีเงินอยู่แต่เขาบ่ว่างคือเงินอะมันมีแต่ว่า เราอะไม่ค่อยว่างนะคะแล้ววันนี้เราก็เลยว่างแล้วก็แบบ เออแบบแกก็ทำความดีอย่างนี้พ่อก็ทำความดีแบบบ่ได้ขอเงินลูกคือแต่ก่อนแล้วสินะบ่ขอเงินบ่มาแบบงอแงสินะแบบทำตัวดีก็เลยแบบว่า เออ จะซื้อให้ปกติก็ให้เงินอยู่แล้ว ให้เงินเดือนทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ให้เงินเดือนอยู่แล้ว แล้วมื้อนี้ก็เลยแบบว่า ว่างก็เลยมาดูนาฬิกานะคะ อันแต่อันนี้จะเป็นนาฬิกาของหนูนะคะ อันนี้ Apple Watch ของหนูเองนะคะ แล้วก็ เรือนนี้เป็นของพ่อนะคะ ซื้อของ Casio นะคะ ใช่ไหมคะ นะคะ ก็สวยดีเพราะว่าตอนแรกอะจะซื้อแบบถ้าไม่โทรไปหาพ่อเลยจะซื้อ จะซื้อเรือนเขาเรียกว่าอะไรคะนี่สแตนเลสหรืออะไรนะคะเป็นเป็นสแตนเลสนะคะตอนแรกว่าจะซื้อให้พ่อแต่ว่าทีเนี้ยไม่รู้ว่าสิถืกใจเราบอกก็เลยโทรไปหาเราว่า เต้าเสียวรุ่นใด มันมี G-Shock กับคาซิโอพ่อก็เลยเอาคาซิโอนะคะอันนี้ก็สวย ผู้หญิงใส่ก็สวยผู้ชายใส่ก็สวย นี่ก็ของพ่อนะคะ ก็มาซื้อให้พ่อนะคะ ราคาก็ไม่ได้ แพงอะไรนะคะ ก็หลักหลักพันนี่แหละค่ะ บ่แม่นหลักหมื่นได้หลักพันนะคะ ก็สวยอยู่มันเป็นสายหนังด้วยเพราะว่าพ่อหนูชอบแบบลุยน้ำลุยอะไร อันนี้ก็กันน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็กันน้ำแบบลุยนงลุยน้ำอย่างไปไปทั่วที่ทั่วแดนไปตามภาษาเราล่ะ สมมติเวลาแบบไปงานแต่งเพื่อนอะไรก็อยากใส่นาฬิกาสวยๆนะคะ ก็ซื้อให้พ่อแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาไปให้อยู่บ้านนะคะ เราจะส่งไปเพราะว่าเราไม่ได้กลับอุดรเลยนะคะ เราจะไม่ได้กลับบ้านเราก็เลยเลือกที่จะส่งไปให้พ่อนะคะ เรือนนี้นะคะ สวยมาก สวยอยู่นะคะ หน้าปัดสีดำนะคะ แล้วก็มาดู <laughs> แล้วอยู่เฉยก็ได้ของตัวเองด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่แพงนะคะพันกว่าบาทนะคะบ่ได้แพงเด้อบ่ได้ใส่เงินแบบ อย่างสิแต่ก็สวยอยู่ เวลาเวลาทำงานก็อยากจะใส่แบบแบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พันกว่าบาทกันน้ำเหมือนกันนะคะกันน้ำเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะส่งไปให้พ่อเลยนะคะ วันนี้เลยกะเฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆเพราะว่าแต่ก็บอกพ่อแล้วไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะคะ ก็บอกแกอยู่แล้ว เพราะว่าจะได้ให้แกเลือกนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวทุกคนเรา บอกแค่นี้แหละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เป็นนาฬิกานะคะ เป็นของหนูนะคะ แล้วก็ของพ่อนะคะ ของพ่อราคาก็จะเยอะกว่าของหนูนิดนึงก็ประมาณเกือบครึ่งนะคะ เกือบครึ่งหมื่นหมายถึงว่าประมาณสี่ห้าพันนะคะ ก็อยากซื้ออะไรที่มันดีๆให้พ่อนะคะ เพราะว่ากับบ่เคยซื้ออย่างให้เราดอกไม่แต่ให้เงินเราไปซื้อเอาสิ เพราะว่าก็ไม่เคยซื้อแบบกระป๋องกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรดีๆก็ไม่เคยซื้อเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเอาแบบเอานาฬิกาก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไว้ดูเวลาแล้วก็สำคัญสำหรับมนุษย์ทุกทุกคนนะคะ เวลามีนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้ให้เนื่องในวันอะไรนะคะ ก็ให้เพราะว่าแบบเห็นว่าอยากได้แล้วเราก็ว่างแล้วเราก็แบบเออพอที่จะซื้อให้ได้อะไรประมาณนี้ก็สี่เออเรือนละมันมันลดราคานะคะ แต่ว่าเรือนเต็มๆมันก็ประมาณสี่ห้าพันนะคะ แต่ว่ามันลดราคายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ดีไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ของหนูด้วยนะคะอ๋อของหนูก็แบบพันกว่าบาทพันเจ็ดนะคะ ก็เอาไว้ใส่แบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยไว้ใส่แบบเมื่อมีโอกาสนะคะ แต่ปกติก็จะใส่ Apple Watch นี่แหละเพราะว่ามันก็สำคัญสำหรับหนูนะคะ เวลามีไผแชทมาแบตเมิดอย่างสิ่งลักษณะสิ่งนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งให้พ่อกันก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไว้แค่นี้ก่อนนะคะ